สวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะ ของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักชาวธาตุไฟจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของธาตุไฟหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ธาตุไฟ ธาตุไฟเหมือนมีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณดูออกจากกับ <laughs> ทำไม คุณ คุณออกจากความทุกข์ความเศร้าความเสียใจได้แล้วนะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะจบกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ออกเดินทางมานะคะ มา มาเจอแสงสว่างในชีวิตนะคะ มาเจอกับความหวังใหม่นะ เหมือนคุณได้ถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่นะ หรือคุณเริ่มมีความหวังในเรื่องของความรักก็ได้นะ ชาวธาตุไฟอ่ะ ช่วงเนี้ยดูเหมือนคุณแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะนะ คุณอาจจะเริ่มมีความหวังที่อยากจะมีคนรักมีครอบครัวนะคะนะ ตัวคุณเองก็อาจจะยังอยู่ในโหมดของคนที่เก็บตัวนะเนี่ยอยู่คนเดียวนะคะ นอกจากครอบครัวก็คงไม่ได้ไปสุงสิงกับใครนะคะนะตัวคุณเองเนี่ยทำตัวลึกลับนะในสายตาคนอื่นนะ อาจจะเก็บเรื่องราวของตัวเอง เก็บความลับของตัวเองเอาไว้นะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยนะ แล้วตัวของชาวธาตุไฟเองนะคะ ในช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆนะ มีเสน่ห์มากๆ อาจจะมีคนที่แบบมีพันธภาระอยู่แล้วนะคะ ก็ยังอยากจะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เพราะว่าธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดสูงนะคะ ในช่วงนี้ไพ่สิบเหรียญสี่ไม้เนี่ยก็เป็นไปได้นะว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอครอบครัวบ่อยขึ้น หรือมีความสุขกับครอบครัวมากขึ้นนะคะ ขอดูไพ่สิบดาบหน่อยนะคะ อืม นกว่าคุณ คุณกลับมามีความสุขแฮปปี้กับชีวิตกับสังคมกับเพื่อนกับคนรอบข้างมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มา พอขยาย คือไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเป็นไปได้นะคะ ว่าคุณก็อาจจะยังระมัดระวังความรู้สึกของตัวเอง หัวใจของตัวเอง ปกป้องตัวเองอยู่นะคะ ไพ่เจ็ดดาบอะเป็นความรู้สึกที่คุณก็ไม่ได้ไว้วางใจความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยนะเคย เคยเสียใจนะคะ เคยผิดหวังกับความรักมาเนาะ ก็เลย ก็ยังแบบเซฟหัวใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ คุณ คุณระมัดระวังอะ ต้องใช้คำนี้นะคะ มาดูนะคะว่า พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้น ธาตุไฟ ทำงานนะคะ ทำงานค่อนข้างเยอะนะ ทำงานเยอะนะคะ แล้วก็ ไพ่แปดเหรียญเป็นพลังงานที่แบบว่าต่อให้คุณมีงานเยอะงานยุ่งแค่ไหนนะคะ ในเรื่องของหัวใจเนี่ย ก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่แบบ มีความ มีความศรัทธานกมองว่าต่อให้คุณเคยเจ็บเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมานะ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่ไม่เคยสิ้นหวังหรือว่าหมดหวังในเรื่องของความรักเลยนะคะ คุณยังเชื่อ คุณยังอธิษฐาน คุณยังอยากจะเจอคนที่ใช่ คนที่คุณ ปรารถนาอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะ เกี่ยวข้องกับต่างชาติได้ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ คนที่อาจจะดูเท่ดูหล่อนะคะ ดูแบบ เป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ มีความมั่นใจในตัวเองนะ เป็น นักการเมืองก็ได้นะคะ พลังงานชาวราศีกุมนะคะ ราศีเมษขึ้นมานะ ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ อืม เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร โลกออนไลน์นะคะ เนี่ย ความรักของคุณน่ะ มีคนเข้ามาทำให้คุณหัวใจเต้นแรงนะคะ ทำให้คุณรู้สึกนะคะ หรือคุณไป ทำให้เขาคนนี้นะคะ รู้สึกถึง การอยากที่จะมีความรักก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ ดูแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ นะเนี่ย คือสมถะไหม ดูแบบ อยู่คนเดียวมานานนะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ก็จริง แต่เป็นคนที่ดูเงียบๆนิ่งๆอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าคุณน่ะนะคะ ก็ไปทำให้เขาแบบรู้สึกหวั่นไหวเนาะ ในเรื่องของความรัก เป็นยังไงคะ ช่วงนี้นกมองว่า เอ่อ จะมีความรักเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ชาวธาตุ ชาวธาตุไฟ บางคนก็อยู่ในช่วงของการดูดูกันอยู่ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ว่าเราเป็นอะไรกันประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คบคุยกันอยู่นะคะ เจอกันผ่านงานผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ มีคนที่แบบ คุณหรือเขานะ อาจจะมีเซนส์แรงนะคะ อืม เป็นความรักที่ ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆนะ มีแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะมีบาดแผลในอดีตก็ได้ นกมองว่าอาจจะเป็นตัวเขานั่นแหละนะ ที่เขาเคยมีบาดแผลในอดีตนะคะ นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีรอยสักด้วยนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ เป็นทำงานด้านเยียวยาด้านพลังงานหรือว่า จิตวิญญาณอย่างนี้ได้ด้วยนะคะนะ ก็ เป็นความรักที่อาจจะยังดูไม่ไม่ไม่ชัดเจนแต่มีความหลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ อยู่ห่างไกลกันได้นะคะนะ พลังงานไพ่ใบนี้อยู่ห่างไกลกัน นะ เป็นความรักที่มีความแตกต่างกันได้นะคะ ต่างกันในเรื่องของวัยในเรื่องของ ภาษานะ ทุกๆอย่างที่แตกต่างกัน แต่ว่า มีความอยากที่จะ ไปต่อด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะนะ มีความผูกพันนะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนคนนี้ โอ้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคน friendly นะ อืม เนี่ย ไพ่สิบถ้วยขึ้นมานกมองว่าเขาอยากซีเรียสกับคุณแล้วนะ คุณเป็นคนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงไหมนะคะ เขามองว่าคุณโดดเด่นนะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ แล้วก็ คุณ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ เป็นคนดัง เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะก็ได้นะคะ ตัว <clears throat> ตัวเขาเองเนี่ย <clears throat> ขอดื่มน้ำก่อนนะคะทุกคน ตัวเขาเองเนี่ย นกรู้สึกว่า เขาสนใจคุณมากนะคะ เป็นพิเศษนะ เขา เขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะ คนคนนี้ แต่เขาสนใจคุณนะ เขาอาจจะสละคนอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะมีคุณ เพื่อที่จะแบบ คบกับคุณ ดูใจกับคุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็มีความปรารถนามากๆนะ มี มี มีความเป็นแบบเนี่ย เป็นไฟขึ้นมานะคะ ความร้อนแรงนะ คุณอาจจะแบบดึงดูดใจเขามากนะคะ เขาก็คิดถึงคุณตลอดแหละเนี่ย ใจลอยมาหาคุณนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบ เขาไม่สามารถที่จะหักห้ามใจของเขาได้ นะ เขาอยากมาหาอยากมาเจอนะคะ คนคนนี้คือมีมีความรู้สึกกับคุณมากๆ เขาอาจจะพยายามที่จะ ที่จะไม่คิดอะไรมากอะแต่ก็ตัดใจจากคุณไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนความรู้สึกของเขาเนี่ยนะคะ คุณทำให้เขาหวั่นไหวหรือว่ามีความรู้สึกกับคุณแบบมากมายจริงๆนะคะ แบบที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุม ได้นะ รู้สึกอย่างไรก็มีความปรารถนาที่ร้อนแรงนะคะ นะ ธาตุไฟขึ้นมานะ เมษสิงห์ธนูเป็นธาตุไฟเหมือนกันก็ได้ คือเขาคงคิดว่าเขาหนีความรู้สึกของตัวเองไม่ได้อะนกมองว่าเขาอาจจะแบบ พยายามที่จะไม่ไม่คิดกับคุณมากเกินไปนะคะ พยายามที่จะแบบปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง แต่เขาอาจจะทำไม่ได้นะ นกมองว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเขารู้สึกว่ามีแบบ ความ ความคล้ายกันนะคะ อาจจะเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันก็ได้นะเออ โอ้ยเขาแบบ เขาปรารถนาคุณมากอะคนคนนี้ชาวธาตุไฟนะ โอ้เขาเขามีความรู้สึกที่ร้อนแรงมากๆ คุณดึงดูดใจเขามากอะนกมองว่าคุณทั้งคู่อะนะ มีมีความที่จะแบบอืม ดึงดูดใจนะคะ อยากอยู่ใกล้อยากที่จะแบบสัมผัส อยากที่จะแบบ ใช้เวลาอยู่ร่วมกันตลอดนะคะ แล้วก็อาจจะมี ความสัมพันธ์ทางกายที่แบบเข้ากันได้ดีนะคะ ดึงดูดใจกันมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยมีสีผิวที่แตกต่างกันเนาะตามหน้าไพ่นะ คุณก็อาจจะมีรอยสักก็ได้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม บางท่านบางคนก็คบกับหนุ่มผมยาวนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่นะ อืม เป็นคนที่อยู่ใกล้ทะเลไหม ใกล้แม่น้ำนะคะ ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยวได้นะ เป็นคนอบอุ่นใจดีนะคะ เป็นคนที่แบบ ใครก็อยากอยู่ใกล้เขานะ เขามีความอบอุ่นนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ทำให้เขาเนี่ยตื่นก็ได้นะ ไพ่แฮงแมนเนาะ แฮงแมนใบนี้ อืม ดูเหมือนเขาจะแบบ คือเขาอะอยู่ได้ด้วยตัวเองมานาน แล้วก็เป็นการที่อยู่กับตัวเองได้ดีด้วยนะ เขาชิลมาก เขามีความสุขกับชีวิต เขาอยู่ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ กับการที่จะต้องอยู่คนเดียว แต่พอมาเจอคุณนะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ย นกมองว่า ตัวเขาค่อนข้างที่จะแบบ มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แตกต่างนะคะ แล้วก็พิเศษต่อใจเขามาก เขาไม่เคยรู้สึกแบบแบบนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณอะมีคุณสมบัติของ ความอ่อนโยนนะคะ ความใจดีนะ เป็นคนที่ใช่ เป็น เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอาจจะตามหามาทั้งชีวิตอะนะ เนี่ย ไพ่ใบนี้คือแบบเหมือน เป็น เป็น เป็นโลกทั้งใบอ่ะ คือเขาอาจจะเดินทางตามหาใครสักคนหนึ่งมาทั้งชีวิตแล้วนะ แต่ก็มาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้เขาก็คงเจอใครต่อใครมามากมาย เขาก็อาจจะไม่ได้ผูกพันอะไรกับใครนะคะ เขาก็อยู่คนเดียวของเขานะ แต่คุณก็มาทำให้เขาตื่นนะคะนะ อืม ทำให้เขาอยากที่จะแบบมีความรักนะคะ คือเป็นพลังงานของการที่เขาตกหลุมรักคุณนั่นแหละนะคะ ขอดูว่า action ของเขาจะยังไงนะคะสำหรับคนคนนั้น คนที่ชาวธาตุไฟนึกถึงนะ action ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ action ของเขา Temperance นะคะ อืม action ของเขานะ มีพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะ ธนูขึ้นมานะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน action ของเขาเนี่ย อืม ก็คือคุณกับเขาเนี่ยจะจะมีความเข้ากันได้ดีนะ มีการปรับตัวก็ได้ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้ให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มีความเข้ากันได้ดีไปต่อกันได้นะคะนะ ต่อให้มีความแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม คนคนนี้เขาน่าจะแบบทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้คุณประทับใจหรือมีข้อความนะคะ มีสัญญาณบางอย่างที่ส่งมาจากเขาอะนะว่าเขาอะรักคุณนะนะคะ เขาบอกรักคุณก็ได้นะ สื่อสารให้คุณได้รู้อะ คือเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะ นกรู้สึกว่าคุณคือความสุขความสบายใจของเขา แล้วเขาก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในชีวิตของเขานะ เขาก็คงจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นี้นะ เชื่อมความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาให้มันมีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ เนาะเขาจะสละทุกๆคนทุกๆโอกาสของเขาในชีวิตของเขานะ เพื่อที่จะมีคุณนะ เอาจริงๆ action ของเขาอะเขาจะทำให้คุณเห็นเลยว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหน เขาแคร์คุณแค่ไหน คุณสำคัญ แล้วก็คุณพิเศษต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ นี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้ เขาจะน่ารักกับคุณนะ นะ เขาจะน่ารักกับคุณนะ โอ้ เป็นความรู้สึกที่ร้อนแรงมาก เขาค่อนข้างที่จะแบบ crazy คุณนะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะ หลงเสน่ห์ชาวธาตุไฟไปเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยนะ เหมือนแบบ ไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องต้องแบบอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะ แบบ หลงไหลชาวธาตุไฟมากๆนะคะ เหมือนต้องมนต์สะกดนะไพ่ใบนี้นะคะ ยังไงก็คือหยุดอยู่ที่ชาวธาตุไฟนะคะ นี่คือสิ่งที่นกเห็นนะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ อืม สี่ถ้วยเขาก็คงไม่ ไม่มองใครอีกแล้วนะคะ เขา เขาคงไม่สนใจใครอีกแล้วนะ คนที่จะเข้ามานะ เขาก็จะแบบ ในสายตาเขาอะจะมีแต่ชาวธาตุไฟนะ นี่ไพ่ The Empress ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้พยายามที่จะออกมานะ นกก็เลือกเลยนะคะ ก็คือ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขา คุณจะเป็นที่รักนะคะ คุณจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดนะคะ ชาวธาตุไฟนะ นกมองว่าตัวเขาเองเนี่ย จะทำให้คุณเห็น ให้คุณรู้สึก ให้คุณแบบ ให้คุณรู้ได้อะว่าคุณพิเศษ คุณเป็นคนเดียวของเขา คุณสำคัญ คุณคือที่รักนะคะ เขารักคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นการแสดงออกการกระทำต่างๆนะคะ เนี่ย คุณน่ารัก คุณสดใสนะคะ คุณเป็นคนที่แบบเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข คุณคือความสุขของเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขเหมือนกันนะ ชาวธาตุไฟ นะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานความรักของชาวธาตุไฟในช่วงปักนี้นะ ใครสนใจดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ